เงินสำคัญกว่าความรักหรือไม่ไม่รู้ครับ แต่ความรักหลายคู่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลิกกันเพราะเงินครับ คุณต้องคิดดูเลยสำคัญหรือเปล่าความรักหวานชื่นอุ้ยกอดกันกอดกันครับ แต่ข้าวสารในหม้อไม่มีทำไงอะอยู่ไม่ได้ ใครจะโลกสวยบอกไอ้เงินไม่สำคัญครูคมค้านครับว่าเงินสำคัญครับไอ้หลายคนบอกว่าไอ้มันต้องโลกสวยไงนะครับอ๋อเงินไม่สำคัญ เงินไม่สำคัญครูบอกเลย คุณไม่เคยจนคุณไม่รู้ครับ คุณลองไปดูนี่ครอบครัวที่เขาไม่มีตังค์ครับทะเลาะกันทั้งเดือนครับพอมีปัญหาครอบครัวเถียงกันทะเลาะกันแกมันใช้เงินอย่างนั้นฉันใช้เงินอย่างนี้แกใช้เงินอย่างนั้นซื้อรองเท้าแอปของต่างๆโอ้ยไม่ประหยัดเงินต่างๆเดี๋ยวก็ทะเลาะกันครับนานๆก็ต้องเลิกกันครับคุณว่าเงินสำคัญไหมสำคัญครับนะเงินสำคัญครับหลายคนบอกว่าเอ้ยรักมันต้องอยู่ที่ใจสมัยก่อนทำไมปู่ย่าตายายเขาอยู่กันได้เขาอยู่เป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรใช่ครับสมัยก่อนทำนาครับสมัยนี้คุณทำนาเองหรือเปล่าคุณต้องซื้อทุกอย่างครับชีวิตมันหล่อลื่นด้วยเงินครับถ้าใครโลกสวยบอกว่าเงินไม่สำคัญโคตรสำคัญครับ